ดีแม็ก X Series คันนี้รุ่นท็อปบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ รถปี 2020 นะครับ ราคานะครับ 659,000 บาทนะครับ จะมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลย จุดเด่นของ X Series นะครับ สติกเกอร์ตรงฝากระโปรง โลโก้สีแดงนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีหลอดไฟ LED ชุดแต่งรอบคัน ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับ สีดำเงานะ รัดกับยางมิชลินขอบ 17 X Series อีกอย่างหนึ่งครับ จุดเด่นของด้านท้ายก็จะมี roll bar อยู่ด้านหลังนะครับ สวยดุดัน ด้านหลังนะครับ ก็จะมีลายคาดกลางเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังกันชนท้ายอยู่ครบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมด กุญแจนะครับก็จะได้เป็นกุญแจ keyless นะครับ นี่มีปุ่ม push start นะเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์กดสตาร์ทได้เลยนะครับติดแล้วนะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะ X Series โลโก้ก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่ แล้วก็เลขไมล์59,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หน้าจอ touch screen ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เบาะเนี่ย จุดเด่นของ X Series นะครับ ก็จะได้เบาะ X Series เหมือนกัน เครื่องยนต์ Blue Power 1,900 cc 4 สูบ 16 วาล์วใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า จุดเด่นของเครื่องยนต์นี้ก็คือประหยัดน้ำมัน สนใจโทร 098-469-6699 SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย